ปัจจุบันมีสำนักสะเดาะเคราะห์โดยแอบอ้างชื่อของเทพเจ้าลงมาเข้าทรง เพื่อบำบัดทุกข์และผ่อนคลายความทุกข์ให้แก่คนทั่วไปหลายที่หลายแห่ง ก็ปรากฏว่ามีผู้คนหลงเชื่อเดินทางไปยังสำนักที่ว่าเนี้ยจำนวนไม่น้อย มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณบัวนี่เคยประสบกับมรสุมของชีวิตธุรกิจการค้าขาดทุนมีหนี้สินพลุงพรัง เงินหมุนที่เคยคล่องก็ติดขัดไปหมดธุรกิจที่ประกอบการก็อยู่ใกล้ภาวะล่มจมล้มละลาย ในห้วงเวลานั้นมีแต่ความกลัดกลุ้มทุกข์ทรมานใจอย่างที่สุดมองหาทางออกของปัญหาก็มืดมนไปหมด ขณะนั้นเหมือนตกอยู่ในความมืดเห็นแสงริบหรี่ตรงไหนเป็นต้องตะเกียกตะกายไปยังจุดนั้นด้วยความหวังว่าจะพลิกฟื้นสถานการณ์ให้กลับคืนมา แม้แต่หมอดูคุณบัวก็ยังยึดเอาเป็นที่พึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่เคยเชื่อถือเลยแม้แต่น้อยใครบอกว่าหลวงพ่อวัดไหนอาจารย์ที่ไหนรดน้ำมนต์ขลังนักเป็นต้องตระเวนไปรดน้ำมนต์ไม่รู้กี่วัดต่อกี่วัด เสร็จแล้วมีเพื่อนมาบอกว่ามีสำนักทรงแห่งหนึ่งแถวแถวรังสิต ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ได้ผลมานักต่อนักแล้วเพื่อนบอกว่าอาจารย์คนนี้คนขึ้นมาก วันหนึ่งวันหนึ่งมีคนไปหาไปขอความช่วยเหลือเป็นร้อย คนที่ไปสะเดาะเคราะห์ทุกรายต่างก็มีความทุกข์ที่แตกต่างกันออกไปส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ทำมาค้าขาย เพื่อนคนนี้ยืนยันว่าใครที่ได้รับการสะเดาะเคราะห์แล้วเนี่ย สถานการณ์จะดีขึ้นทันทีอย่างเหลือเชื่อทีเดียว ทีนี้ คุณ บัวเนี่ยก็ไม่ผิดกับคนจมอยู่ในน้ำและกำลังจะหมดแรงว่าย มีฟางเส้นเดียวลอยมาให้เกาะก็รีบคว้าไว้ก่อน ด้วยเหตุนี้ก็เลยขอให้เพื่อนพาไปโดยคิดหวังลมๆแล้งๆว่าเจ้าพ่อนี่อาจจะช่วยดลบันดาลให้อุปสรรคขวากหนามที่สุมรุมกันเข้ามาในได้คลี่คลายลงไปบ้าง วันนั้นเพื่อนก็ขับรถมารับตั้งแต่เช้า พาไปถึงสำนักทรงสะเดาะเคราะห์แห่งนี้เป็นเวลาเกือบ 10 โมงเช้าแล้ว สำนักทรงเป็นบ้านเดี่ยวค่อนข้างใหญ่ปลูกสร้างอยู่ในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า100 ตารางวาเป็นตึก2 ชั้น ข้างล่างเปิดโล่งเป็นห้องโถงกว้างขวางมีรูปปั้นเทพเจ้าตั้งตระหง่านอยู่ภายในห้องโถงเป็นสง่าหน้าเกรงขาม ด้านหนึ่งก็มีโต๊ะหมู่บูชาขนาดใหญ่มีพระพุทธรูปต่างๆถูกอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานเรียงรายเต็มทุกชั้น ติดกับสำนักทรงเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวตั้งอยู่ในพื้นที่ประมาณ70ตารางวา ทราบว่าเป็นที่พักอาศัยส่วนตัวของเจ้าสำนัก ที่บ้านเดี่ยวหลังนี้มีรถเก๋งยี่ห้อ BMW ใหม่เอี่ยมจอดอยู่คันหนึ่ง แล้วก็มีรถเบนซ์แวนใหม่เอี่ยมพอๆกัน ทราบว่าเป็นพาหนะส่วนตัวของเจ้าสำนักทั้งสองคัน คุณบัวเห็นสภาพของสำนักและที่อยู่อาศัยของเจ้าสำนักตลอดจนพาหนะแล้ว ประเมินว่าฐานะการเงินของเจ้าสำนักนี่เข้าขั้นมั่งคั่งทีเดียว ภายในสำนักมีผู้คนเกือบ60คนนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยรอคอยให้เจ้าสำนักเข้าประจำที่สงเคราะห์ผู้กำลังตกอยู่ในความทุกข์จนหน้าดำคร่ำเครียด เจ้าสำนักจะมาหลังจากเวลาเพลแล้ว ทราบจากเพื่อนอีกเหมือนกันว่าเจ้าสำนักคนนี้บวชเป็นพระภิกษุมาแล้วเกือบ30พรรษา คือบวชมาตั้งแต่หนุ่มเพิ่งจะลาสิกขาสึกออกมาเป็นฆราวาสตอนอายุ50กว่า ก็มาแต่งงานมีภรรยาอายุ30ต้นๆแล้วก็มีลูกยังเล็กๆหลังจากสึกออกมาก็ประกอบอาชีพเป็นหมอดูแล้วก็รับสะเดาะเคราะห์กระทั่งมีคนนับถือเลื่อมใสเป็นจำนวนมาก ก็ได้ย้ายจากบ้านเช่ามาซื้อบ้านอยู่อาศัยที่หมู่บ้านแห่งนี้ เท่าที่รับรู้ประวัติคร่าวๆแสดงว่าเจ้าสำนักนี่สร้างฐานะได้รวดเร็วอย่างน่าทึ่งทีเดียว ผู้ที่มาสะเดาะเคราะห์ทุกคนจะต้องซื้อถาดดอกไม้ธูปเทียน36บาท โดยภรรยาเจ้าของเจ้าสำนักเป็นผู้จัดหามาบริการแล้วต้องเสียค่าบูชาครูอีก199บาท เมื่อรู้ว่าจะต้องเสียเงินค่าครูแล้วก็ค่าดอกไม้ธูปเทียนรวมเป็นเงิน235บาท ก็ทำให้คุณบัวอดคิดไม่ได้ว่ารายได้ของเจ้าสำนักทรงสะเดาะเคราะห์แห่งนี้มีรายรับที่ไม่ธรรมดา เพราะถ้าไม่คิดคำนวณออกมาเป็นตัวเลขโดยรวมแล้วก็จะไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้านำตัวเลขค่าดอกไม้ธูปเทียนบวกค่าบูชาครู คูณกับจำนวนคนในแต่ละวันที่มาหาด้วยความเชื่อถือศรัทธา คิดเฉลี่ยเอาแค่วันละ20คนทุกวันเจ้าสำนักจะมีรายได้ถึงวันหนึ่ง 4,700 บาทเดือนหนึ่งก็ 141,000 บาท แต่เท่าที่ทราบเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์จะมีคนมาที่สำนักทรงนี้ถึงวันละเกือบ100คน และวันธรรมดาบางวันก็มีถึง50คนดังนั้น ก็ไม่น่าสงสัยว่าทำไมเจ้าสำนักถึงได้มั่งคั่งร่ำรวยอย่างที่เห็น เมื่อคุณบัวลองคิดคำนวณรายรับคร่าวๆของเจ้าสำนักทรงก็ทำให้ความศรัทธาคลอนแคลนไปเหมือนกัน แต่ปัญหาชีวิตของตัวนี่มันหนักหนาสาหัสเหลือประมาณก็เลยพยายามไม่คิดมาก เพราะถ้าเจ้าสำนักทรงช่วยเหลือให้ปัญหาคลี่คลายลงไปได้การเสียเงินเล็กน้อยแค่นี้ก็น่าจะคุ้ม และเชื่อว่าทุกคนที่มายังสำนักทรงแห่งนี้ก็มาด้วยปัญหาคล้ายคลึงกันกับคุณบัวก็คงจะคิดอย่างนี้เช่นเดียวกัน ถึงเวลาเจ้าสำนักก็เริ่มต้นทำงานช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลายเขาก็เข้ามานั่งตรงมุมห้องด้านหนึ่งมีโต๊ะเตี้ยๆขนาดย่อมวางขวางหน้า เจ้าสำนักเป็นชายสูงอายุผิวคล้ำผมบางแต่ว่าได้รับการย้อมอย่างดีใส่เสื้อขาวกางเกงขาว คราวนี้ผู้ที่อมทุกข์อมเศร้าทั้งหลายก็ประคองถาดทยอยเข้าไปหาตามลำดับหมายเลขมาก่อนมาหลัง วางถาดบนโต๊ะแล้วใครมีทุกข์อะไรก็เล่าให้เจ้าสำนักฟัง เจ้าสำนักก็จะพยักหน้ารับรู้ไปเรื่อยๆเมื่อระบายความอัดอั้นตันใจหมดสิ้นกระบวนความ เจ้าสำนักก็สวดพระคาถาเป็นภาษาบาลีสั้นๆก่อนจะสั่งให้ไปรออีกห้องหนึ่ง ลูกศิษย์ใกล้ชิดก็จะรับถาดดอกไม้ธูปเทียนไป ดอกไม้ธูปเทียนในถาดจะถูกเก็บรวมเอาไว้เพื่อนำกลับมาขายต่อ ส่วนเงินบูชาครูก็ใส่ลงในตู้บริจาคปิดทึบทุกด้านซึ่งเชื่อว่าผู้ที่จะไขกุญแจเปิดตู้บริจาคก็คงจะมีแต่เจ้าสำนักเพียงผู้เดียว พอถึงคิวของคุณบัวคุณบัวก็ประคองถาดเข้าไปแล้วก็ ระบายสภาพปัญหาหนี้สินที่สุมรุมอยู่ให้เจ้าสำนักฟังเจ้าสำนักก็พยักหน้ารับรู้แล้วก็บอกว่า ปัญหาของคุณน่ะเล็กน้อย ไม่เกิน3 วัน 7 วันก็จะคลี่คลายไปเองอ้าวไปรออีกห้องหนึ่งเดี๋ยวจะทำพิธีให้ คุณบัวก็ถอยหลีกทางให้คนอื่นเข้ามาแทนที่แล้วก็เดินไปนั่งรอที่ห้องที่ว่าเนี่ย ซึ่งในห้องนั้นก็มีคนนั่งรออยู่10 กว่าคนเมื่อครบจำนวนคน20 คน เจ้าสำนักก็หยุดรับผู้เข้ามาพบทางด้านหน้าจากนั้นก็เข้ามาที่ห้องซึ่งมีคน20 คนรออยู่ แล้วก็แจกเทียนขนาดใหญ่ แต่สั้นให้ทุกคน คนละดอกบอกด้วยเสียงดังๆถึงเวลาจุดเทียนสะเดาะเคราะห์แล้ว เมื่อเทียนติดให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ทุกโศกโรคภัยที่อยู่ในตัวนี่จงลงไปอยู่ในเทียนให้หมด แล้วนำเทียนมาขยำเป็นก้อนกลมวางไว้ตรงหน้าของแต่ละคน คุณบัวและทุกคนก็ทำตามที่อาจารย์สั่งจุดเทียนแล้วก็อธิษฐานกันเงียบๆคนอื่นๆจะคิดยังไงนะคุณบัวไม่รู้แต่ว่าตัวเองก็คิดสงสัยอีกว่า ปัญหาหนี้สินและถูกเจ้าหนี้เร่งรัดรวมทั้งการหมุนเงินมันติดขัดไปหมดทุกด้านของตัวเองนี่ มันจะยัดเยียดเข้าไปในเทียนเล่มเล็กๆแค่นี้หมดเหรอ ถ้าหากความทุกข์อันสาหัสยัดใส่เข้ามาในเทียนได้ง่ายๆอย่างนี้ คุณบัวก็เชื่อว่าต่อให้ใช้เทียนพรรษาก็คงไม่พอ แต่ไหนๆก็ถลำเข้ามาถึงเพียงนี้แล้วเจ้าสำนักสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำเทียนติดไฟได้สักครู่หนึ่งเจ้าสำนักก็สั่งให้ดับไฟแล้วก็ปั้นเทียน ทุกคนก็รีบทำตามคำสั่งนั้นขณะที่คุณบัวปั้นเทียนก็รู้สึกว่าเทียนอ่อนนุ่มเป็นพิเศษปั้นเป็นลูกกลมๆง่ายมาก ขั้นต่อไปเจ้าสำนักสั่งให้ทุกคนวางเทียนที่ปั้นแล้วตรงหน้า ลุกขึ้นยืนเอามือไพล่หลังหลับตาอย่าลืมตาเป็นอันขาด คุณบัวและทุกคนก็ปฏิบัติตามอาจารย์ก็เดินมาหยิบเทียนปั้นขึ้นมายัดใส่มือของแต่ละคนแล้วสั่งให้เอาก้อนเทียนนั้นเข้าปากเคี้ยว พร้อมกับบอกกำชับอีกว่าหากพบอะไรผิดปกติในก้อนเทียนอย่าคายทิ้งเป็นอันขาด ขณะที่คุณบัวรับก้อนเทียนไว้ในมือ ความรู้สึกของตัวเองบอกว่าก้อนเทียนที่เจ้าสำนักมอบให้เนี่ยต้องเป็นก้อนเทียนคนละก้อนแน่ เพราะว่าเทียนที่ คุณบัวปั้นน่ะเป็นก้อนนั้นมีขนาดเล็กกว่าก้อนที่อยู่ในมือ หากไม่สังเกตจะไม่รู้สึกแต่ว่าคุณบัวก็ไม่ได้พูดอะไรจัดการเอาก้อนเทียนยัดใส่ปากแล้วเคี้ยว พอเคี้ยวไม่กี่คำก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งออกมาจากก้อนเทียนแม้กลิ่นจะไม่รุนแรงนักแต่ก็ทำให้ผะอืดผะอมน่าดู เคี้ยวก้อนเทียนครู่หนึ่งเจ้าสำนักก็สั่งให้ลืมตา เดินไปรับเทียนที่แต่ละคนเคี้ยวมาดูถามว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่เคี้ยวบ้าง บางคนก็ไม่รู้สึกอะไรบางคนมีกลิ่นเหม็นเหมือนกับคุณบัว บางคนก็พบว่าในก้อนเทียนของเขามีหวายเส้นเล็กๆมีเศษผ้าคีริ้วสกปรก ทำความตื่นเต้นให้แก่ทุกคนไม่ใช่น้อย เจ้าสำนักก็ทำท่าเคร่งขรึมเมื่อบอกให้ทุกคนรับฟังว่า คนที่เคี้ยวเทียนแล้วไม่รู้สึกอะไรไม่พบเจออะไรในก้อนเทียน แสดงว่ามีเคราะห์เพียงเล็กน้อยให้ไปเอาน้ำมนต์ข้างนอกใส่ขวดกลับบ้าน ใช้น้ำมนต์พรมหัวลูบหน้าทุกเช้าเคราะห์ร้ายก็จะหายไปเอง ส่วนใครที่เจอสิ่งผิดปกติในก้อนเทียน ให้ไปสอบถามรายละเอียดข้างนอกเพราะต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์กันอีก เนื่องจากมีเคราะห์แรงนักอาจจะถูกเขากระทำด้วยคุณไสยหรือว่าถูกลมเพลมพัดอันนี้ต้องกำจัดเคราะห์ให้หมดไป จากนั้นเจ้าสำนักก็ออกไปประจำที่ข้างนอกเพื่อให้ผู้ที่นับถือศรัทธาเข้าพบเป็นชุดที่สองชุดที่สามเรียงไปตามลำดับ คุณบัวออกมาข้างนอก ไปพบกับภรรยาเจ้าสำนักเพื่อสอบถามว่าจะมีพิธีสะเดาะเคราะห์อะไรบ้าง เธอก็บอกว่าอีก 3-7 วันให้กลับมาที่สำนักอีกครั้งหนึ่งอาจารย์หรือว่าเจ้าสำนักจะทำพิธี สะเดาะเคราะห์ใหญ่ให้โดยแจกแจงว่าจะต้องมีเครื่องบูชาเทพเจ้าอะไรบ้าง สรุปรวมแล้วก็จะต้องใช้เงินอีกประมาณ 3,000 บาท สำหรับค่าเครื่องสังเวยทั้งหมดโดยทางสำนักจะจัดหาไว้ให้พร้อมเพียงแต่นำเงินมาจ่ายเท่านั้น คุณบัวก็สอบถามต่อไปอีกก็ได้ทราบว่าการสะเดาะเคราะห์ใหญ่ของแต่ละคนจะต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่เท่ากัน บางคนต้องทำถึง3 ครั้งซึ่งก็หมายว่าต้องเสียเงินเกือบ10,000 บาท สำหรับ คุณบัวไปเหยียบสำนักนั้นเป็นแห่งแรกและเป็นครั้งสุดท้ายเพราะหลังจากไตร่ตรองดูแล้วว่าเชื่อว่าสำนักทรงสะเดาะเคราะห์แห่งนี้จะต้องหลอกลวงต้มตุ๋นคนที่หลงเชื่อศรัทธาอย่างแน่นอน เพราะมีเหตุผลที่จับได้หลายอย่าง โดยเฉพาะการให้ปั้นขี้ผึ้งแล้วให้เคี้ยวนั้นจะต้องมีการสับเปลี่ยนเอาขี้ผึ้งที่ทำเตรียมไว้ใส่ในมือให้เคี้ยวแน่ๆเพราะขนาดของขี้ผึ้งเนี่ยผิดไปจากความเป็นจริง ส่วนสิ่งของที่อยู่ในขี้ผึ้งไม่ว่าจะเป็นเศษหวายเศษไม้หรือว่าเส้นตอก คงจะมีการใส่ไว้ล่วงหน้า ส่วนกลิ่นเหม็นที่คุณบัวเจอกับตัวเองก็นึกไปถึงน้ำยาเคมีที่เคยมีขายทางภาคใต้ใช้แกล้งกันสมัยเด็กๆแบบเล่นพิเรน เจ้าสำนักจะต้องใช้น้ำยาเคมีตัวนี้มายัดใส่ก้อนขี้ผึ้งเตรียมไว้อีกเช่นเดียวกัน คุณบัวจับสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่แต่งเนื้อแต่งตัวโทรมๆไม่มีเครื่องประดับทองหยองติดตัวเลยซึ่งแสดงว่าเป็นคนยากจนฐานะย่ำแย่ จะเคี้ยวก้อนเทียนไม่เจออะไรเลย ส่วนคนที่เคี้ยวก้อนเทียนแล้วเหม็นบ้างหรือว่ามีบางอย่างซุกอยู่ในก้อนเทียน จะเป็นคนแต่งตัวดีมีเครื่องประดับแสดงว่าเป็นคนฐานะดีทั้งนั้นคือเป็นพวกพ่อค้าที่เจอธุรกิจมีปัญหาเป็นส่วนใหญ่ นั่นก็หมายถึงว่าบุคคลประเภทนี้มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายค่าทำพิธีสะเดาะเคราะห์ได้การหากินทางหลอกลวงประชาชนที่เชื่อถืองมงายของบุคคลเหล่านี้มีสารพัดรูปแบบ และสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแน่นอน คุณบัวเชื่อว่าการกระทำของเขาจะต้องได้รับผลกรรมสนองอย่างไม่ต้องสงสัย ลองคิดดูเอาเถอะว่าผู้ที่สมสารไปยังสำนักสงฆ์ต่างๆนั้น แต่ละคนต่างก็มีปัญหาความทุกข์ที่กดดันบีบคั้นจนหาทางออกไม่ได้ เมื่อมีความหวังอันน้อยนิดก็หวังพึ่งให้ความทุกข์ผ่อนคลายไปไม่มากก็น้อย แต่มนุษย์ลวงโลกพวกนี้กลับฉวยโอกาสหาประโยชน์จากความทุกข์ของคนอื่นอย่างไม่ละอายต่อบาปใดๆทั้งสิ้น สำหรับสำนักสงฆ์ แห่งนี้ทราบข่าวในภายหลังว่าเจ้าสำนักป่วยเป็นเบาหวานขั้นรุนแรง ถูกจำกัดอาหารให้กินแต่ของจืดๆชืดๆอยากจะกินอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อยอร่อยอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น เรียกว่ามีเงินมากมายเหลือเฟือก็ซื้อหาของอร่อยรสชาติถูกปากไม่ได้ เป็นเบาหวานอยู่หลายปีก็เป็นโรคไตซ้ำเข้าไปอีก ตอนแรกๆต้องผ่าหน้าท้องใช้น้ำเกลือล้างไตด้วยตัวเอง ต่อมาอาการทรุดต้องเปลี่ยนไปใช้วิธีฟอกเลือดล้างไตสัปดาห์ละ2 ครั้ง ได้รับความทรมานหาความสุขตามปกติไม่ได้ สำนักสงฆ์จำเป็นต้องปิดกิจการเพราะตัวเจ้าของสำนักทนฝืนสังขารเล่นละครตบตาคนไม่ไหว บางคนอาจจะคิดว่าอาจารย์เจ้าสำนักเป็นโรคภัยไข้เจ็บธรรมดาเช่นเดียวกับคนทั่วไป แต่ว่าคุณบัวกลับคิดว่านี่แหละคือผลแห่งกรรมที่แสดงต่อเขาผู้นี้ ให้ได้รับความวิบัติทางกายให้ได้รับความทุกข์ทรมานทางใจ มีชีวิตอยู่อย่างปราศจากความสุข เงินที่ได้มาโดยทุจริตเพราะหลอกลวงคนอื่น แม้จะมีอยู่มากมายแต่ก็ไม่สามารถจะซื้อหาความเป็นปกติสุขได้ มีชีวิตอยู่ไปวันๆด้วยความทุกข์ทรมานจิตใจทุรนทุรายหาความสงบไม่ได้ และเชื่อเถอะว่าเขาคงสงสัยอยู่ไม่วายว่า ทำไมเมื่อมีเงินทองจนล้นเหลือแล้วกลับหาความสุขมาให้ชีวิตตัวเองไม่ได้เป็นโรคที่รักษาไม่หายได้แต่รอความตายไปวันต่อวันเท่านั้นเองครับ เรื่องของกรรมที่เกิดจากการผิดศีลเนี่ยท่านผู้ฟัง เรื่องนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณสมศรี คุณสมศรีเล่าว่าแม่แกมีพี่น้องทั้งหมด12คน แม่นะ ยายซึ่งเป็นแม่ของแม่เนี่ยเป็นคนรักลูกลำเอียงมาก คนไหนปากหวานเอาใจเก่งเข้าใจพูดก็จะรักคนนั้นแหละ คนไหนพูดไม่เพราะเวลาไปเยี่ยมไม่มีอะไรติดมือไปให้ก็ไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่ ลูก12คน มีลูกคนโตก็คือลุงของคุณสมศรีก็คือพี่ชายของแม่แหละ ลุงเนี่ยบวชเป็นพระนานจนได้เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับยายมาก ก็สมศรีก็เรียกแกว่าหลวงลุง วัดที่หลวงลุงเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยถ้าเอ่ยชื่อหลายคนคงจะรู้จักกันดี เพราะเป็นที่ที่ดาราแล้วก็นักร้องก็ขึ้นอยู่พอสมควร ยายจะฟังแล้วก็โปรดหลวงลุงมากหลวงลุงจะบอกอะไรแนะนำอะไรยายจะเชื่อหมด หลวงลุงเป็นคนดุแต่ก็ใจดีเป็นบางครั้งหลวงลุงเป็นถึงเจ้าอาวาส แต่ก็ทำผิดศีลชอบเล่นหวยแอบมีสีกาไว้เลี้ยงดูเป็นเมียอย่างลับๆแอบไปหาบ่อยๆที่บ้านสีกา เรื่องที่หลวงลุงมีเมียในชาวบ้านเริ่มรู้กันบางส่วน ตาของสมศรีก็คือพ่อของแม่เองเริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยมาก ลุกเดินเหินก็ลำบากตาเนี่ยขายที่ดินที่เป็นส่วนของตาเองจำนวน7ไร่ ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็จัดแบ่งเงินให้ลูกทั้ง12คนได้เท่ากัน พอหลวงลุงรู้ก็ขอเป็นคนจัดการให้น้องๆเอง หลวงลุงมีความโลภคิดจะยึดกรรมสิทธิ์ที่ดินของยายไว้เพียงผู้เดียวโดยเอาเงินส่วนแบ่ง จากการขายที่ดินของตาเนี่ยมาแบ่งให้น้องทุกคน ก่อนรับเงินต้องเซ็นเอกสารทุกคนหลวงลุงบอกว่าเป็นใบเอกสารรับเงินส่วนแบ่ง น้องๆเชื่อใจก็เลยไม่ได้อ่านเอกสารให้เซ็นก็เซ็นเพราะคิดว่าเป็นใบเอกสารรับเงินส่วนแบ่งขายที่ดินของตา แต่แท้จริงแล้วเอกสารนั้นหลวงลุงทำเป็นเอกสารมอบอำนาจ ให้กับหลวงลุงเป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของยายแต่เพียงผู้เดียว หลวงลุงเดินเรื่องเป็นเจ้าของที่ดินของยายได้สำเร็จเนื้อที่ดิน16ไร่เศษ น้องท้องทุกคนไม่รู้จนกระทั่งลูกๆบอกให้ยาย แบ่งที่ดินให้ได้แล้ว ลูกๆจะได้ปลูกผัก ปลูกอะไรต่ออะไรเป็นของตัวเองบ้างในที่ดินที่แบ่งให้ลูกๆแล้ว แล้วความจริงก็ถูกเปิดเผยว่าที่ดินของยายเนี่ยกลายเป็นชื่อหลวงลุงแต่เพียงคนเดียว ยายรู้เห็นกับหลวงลุงมาตลอดตั้งแต่ต้น หลวงลุงบวชเป็นพระ จนได้เป็นถึงเจ้าวาด แต่ในใบที่ดินเป็นนาย ชื่อธรรมดาของบุคคลทั่วไป ที่ดินและบ้านเป็นกรรมสิทธิ์ของหลวงลุงแต่เพียงผู้เดียว ตาในช้ำใจตรอมใจที่ลูกเป็นแบบนี้ป่วยไม่นานก็เสียชีวิตลง เหลือยายกับน้องสาวแม่คนเล็กที่อาศัยอยู่ในบ้านกันแค่2 คน บรรดาลูกยายมีทั้งหมด12 คน5 คนยื่นฟ้องจ้างทนายยื่นฟ้องศาลกับหลวงลุงอีก6 คนที่เหลือ หลวงลุงเอาเงินให้ขอไม่ให้ร่วมฟ้องให้เป็นฝ่ายหลวงลุง คดีนี้แพ้ยายไปเป็นพยานให้หลวงลุงว่าหลวงลุงคนเดียวที่ดูแลเลี้ยงดูเขามา ตลอด ลูกคนอื่นไม่เคยเลี้ยงดูจุนเจือเขาเลย รวมทั้งแม่ของสมศรีด้วยเป็นอันว่าคนโกงที่ดินพี่น้องนี่ชนะ หลวงลุงชนะคดีทรัพย์สมบัติที่ดินและบ้านเป็นของหลวงลุงหมดเลย อยู่ได้ไม่นานประมาณ2 ปีหลวงลุงเอาที่ดินและบ้านไปจำนองไว้ล้านกว่า ไม่ได้ส่งดอกส่งต้นบ้านที่ดินโดนยึดหมดหลวงลุงรับยายไปอยู่ที่วัด โดยบวชเป็นชีน้องสาวไม่มีที่อยู่ต้องไปเช่าบ้านอยู่เร่ร่อนไปเรื่อยๆบรรดาลูกๆของยายมารู้ทีหลังว่าหลวงลุงเอาเงินที่จำนวนที่ดินส่วนหนึ่งไปซื้อที่ดินให้กับสีกาซึ่งเป็นเมียลับๆของหลวงลุงจำนวน100 ไร่ ที่จังหวัดกาญจนบุรีกรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นของเมียหลวงลุงทั้งหมด ตอนนั้นที่ดินมันถูกยายไปอยู่วัดได้ไม่นานก็ป่วยบ่อยๆ ปวดขามากจนเดินไม่ค่อยไหวหนักเข้าไปไหนมาไหนก็ลำบากเดินไม่ได้ต้องคลานเอา จะเอาอะไรหยิบอะไรก็ต้องคลานไปเอาลูกๆก็ไม่มีใครไปเยี่ยมยายเลยเพราะโกรธยายเรื่องที่ดิน คุณสมศรีเคยไปเยี่ยมยายที่วัด เห็นแกคลานจะไปซักผ้า ก็สงสารยายจะซักผ้าให้เขาก็กลับไล่ให้กลับบ้านไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ยายเกลียดแม่ก็เลยผ่านมาเกลียดสมศรีด้วย สมศรีเห็นยายแล้วสงสารมันเป็นกรรมจริงๆยายเดินไม่ได้ไม่สบายล้มป่วยอยู่ได้ไม่นานก็เสียชีวิตลง หลวงลุงจัดงานศพให้ยายที่วัดงานศพยายไม่มีคนมากลูก12 คน มีแม่สมศรีป้าพี่สาวแม่แล้วก็น้าน้องสาวแม่รวมหลวงลุงทั้งหมด4 คน ทั้งที่ลูกเยอะหลานเยอะ แต่ลูกบางคนไม่มางานศพแม่ของตัวเองไม่มาเผาผีแม่ตัวเองเพราะโกรธยายเกลียดหลวงลุงกันก็เลยไม่มา ยายเสียได้ไม่นานก็เหมือนเป็นบ่วงกรรมระหว่างยายกับหลวงลุงที่ทำร่วมกันมา ชาวบ้านเสื่อมศรัทธาในตัวหลวงลุงหลายอย่างที่หลวงลุงได้ทำไว้ ชาวบ้านรู้ก็เลยไม่ค่อยมีใครเข้าวัดทำบุญสักเท่าไหร่ หลวงลุงต้องเดินบิณฑบาตตอนเช้าทุกวันคนก็ไม่ค่อยจะใส่บาตรให้หลวงลุง ด้วยเวรกรรมหรือว่าผีบังตาไม่รู้หลวงลุงกำลังข้ามถนน มองไม่เห็นรถเมล์ที่วิ่งมาจังหวะเดินข้ามได้แค่ครึ่งถนน รถเมล์วิ่งถึงตัวชนอย่างจังเลยทำให้หลวงลุงโดนรถเมล์ชนแล้วก็เหยียบตายคาที่ ที่วัดจัดงานศพให้หลวงลุงในฐานะเป็นเจ้าอาวาสที่วัดมานาน งานศพหลวงลุงไม่มีพี่น้องไปเลยนอกจากแม่ของสมศรีป้าแล้วก็ สมศรีกับลูกป้าแค่นั้นน่ะ แล้วชาวบ้านก็ไปไม่เยอะ คนน้อยมากเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ค่อยชอบความประพฤติของหลวงลุง ชาวบ้านก็เลยไม่มางานศพสักเท่าไหร่ หลวงลุงหมดอายุไขหรือเพราะกรรมที่ทำไว้กับพี่น้องก็ไม่รู้ถึงต้องตายแบบนี้ สมศรีก็บอกว่าขอให้ดวงวิญญาณของหลวงลุงจงไปสุคติเถิด เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ